คุณเคยเห็นมหาเศรษฐีร่ำไห้ต่อหน้าภรรยายากจนที่อุ้มลูกขายลอตเตอรี่หรือไม่ น้ำตาของเขาไม่ใช่เพราะความจน แต่เพราะความจริงที่ถูกซ่อนเร้นมานานกำลังถูกเปิดโปง และเมื่อความลับถูกเปิดชีวิตที่หรูหราของเขาจะพังทลายลงในพริบตา มหาเศรษฐีเดินลงจากรถหรูที่จอดริมถนนสายเก่า อากาศยามบ่ายอบอ้าวจนเหงื่อซึมตามขมับ เสียงลมพัดเอากลิ่นควันรถผสมกลิ่นน้ำมันเก่าเข้ามาแตะจมูก ผู้คนเดินขวักไขว่ขายของเสียงดังเจื้อยแจ้ว ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นสายตาของเขากลับหยุดนิ่งที่มุมถนนเล็กๆ หญิงสาวผอมบางนั่งบนเก้าอี้ไม้โยกเก่าๆ อ้อมแขนเธอมีทารกน้อยกำลังหลับตาแนบอก เหงื่อไหลอาบใบหน้าแต่ดวงตายังคงอ่อนโยนมองลูกน้อย ข้างกายเธอคือแผงลอตเตอรี่เก่าโทรมที่แทบไม่มีคนสนใจ มหาเศรษฐีรู้สึกแปลกในอกราวกับลมหายใจสะดุดไปชั่วขณะ เสียงหัวใจเต้นแรงดังก้องในหู ฝ่ามือเริ่มสั่นจนต้องกำไว้แน่น เขาก้าวเข้าไปช้าๆแต่ยิ่งใกล้เท่าไรภาพที่เห็นยิ่งชัดเจนขึ้น ใบหน้าของหญิงสาวนั้นไม่ใช่คนแปลกหน้า เธอคือภรรยาที่หายไปหลายปี ริมฝีปากเขาแห้งผากสายตาพร่ามัวด้วยน้ำตาที่เอ่อล้น หัวใจถูกบีบรัดด้วยความตกตะลึงและเจ็บปวดจนแทบทรุดลงกับพื้นมหาเศรษฐีพยายามสูดลมหายใจลึกแต่ลมกลับติดค้างอยู่ในอก เขาไม่เชื่อสายตาตัวเองมือที่สั่นยกขึ้นเหมือนอยากจะเอื้อมแต่ แต่ขากลับหนักเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้นถนน หญิงสาวเงยหน้าขึ้นเพราะเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา แววตาอ่อนล้าที่เต็มไปด้วยร่องรอยการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด ดวงตาคู่นั้นสบกับสายตาของเขา วินาทีนั้นราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เสียงรถเสียงผู้คนหายไปเหลือเพียงความเงียบกดทับหัวใจ น้ำตาไหลรินลงข้างแก้มมหาเศรษฐีโดยไม่รู้ตัว ภาพความทรงจำในอดีตผุดขึ้นทีละฉาก วันที่เขามอบสัญญาว่าจะดูแลเธอตลอดไป วันที่เธอยิ้มอย่างมีความหวังในอ้อมกอดของเขา แต่เวลาผ่านไปทุกอย่างกลับพังทลาย เขาสูญเสียเธอไปโดยไม่รู้ว่าชีวิตจริงของเธอกลายเป็นเช่นนี้ หัวใจเขาแตกสลายเมื่อเห็นทารกน้อยในอ้อมแขนของเธอ เลือดเนื้อเชื่อเคยหรือไม่เขาไม่กล้าแม้แต่จะถาม ความจริงที่ไม่คาดคิดกำลังรอคอยอยู่เบื้องหน้ามหาเศรษฐียกมือขึ้นปาดน้ำตาแต่ยิ่งปาดกลับยิ่งไหลไม่หยุด ลมหายใจของเขาสั่นไหวเหมือนจะขาดห่วง เขาก้าวเข้าใกล้หญิงสาวทีละก้าวด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เธอกอดลูกน้อยแน่นราวกับเกรงว่าจะมีใครมาพรากไป สายตาของเธอเต็มไปด้วยความระแวดระวังและความเจ็บช้ำ เขาเอ่ยชื่อของเธอด้วยเสียงสั่นพร่า ริมฝีปากเธอสั่นไหวแต่กลับไม่เปล่งเสียงใดออกมา เพียงแค่แววตานั้นก็พอจะบอกได้ทุกสิ่ง ความเจ็บปวดความผิดหวังและความจริงที่เขาไม่เคยคาดคิด มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนร่างกายไร้น้ำหนัก โลกทั้งใบมืดบอดไปชั่วขณะ เสียงหัวใจเต้นรัวเหมือนกลองศึกในอก หญิงสาวเบือนหน้าหนีทันทีเมื่อเด็กน้อยเริ่มขยับร้องไห้เบาๆ เสียงร้องนั้นเสียดแทงเข้าไปถึงกระดูกสันหลังของเขา ขาทั้งสองข้างของมหาเศรษฐีสั่นไหวจนแทบยืนไม่อยู่ เขารู้สึกเหมือนกำลังจะได้ยินความจริงที่ไม่พร้อมจะรับฟังมหาเศรษฐีมองเด็กน้อยในอ้อมแขนของเธอด้วยสายตาสั่นไหว แก้มเล็กๆนั้นแดงเรื่อดวงตาที่เพิ่งลืมขึ้นเต็มไปด้วยความใสซื่อ เสียงร้องเบาจางลงเมื่อเธอยกอุ้มเบาๆ เขารู้สึกเหมือนหัวใจถูกฉีกออกเป็นเสียงๆ ภาพความหรูหราของชีวิตเขาไม่เหลือค่าเมื่อเทียบกับภาพตรงหน้า ริมฝีปากเขาพยายามเอ่ยถามแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ หญิงสาวก้มหน้าลงกอดลูกแน่นยิ่งกว่าเดิม แววตาที่หลบเลี่ยงเต็มไปด้วยความลับที่หนักอึ้ง ลมร้อนพัดผ่านแต่ร่างกายของมหาเศรษฐีกลับเย็นเฉียบ เขารู้ว่าเธอกำลังจะพูดบางสิ่งที่เปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาล เธอสูดลมหายใจลึกสายตาสั่นไหวพลางเงยหน้ามองเขาอีกครั้ง ความเงียบก่อนคำพูดนั้นช่างยาวนานและกดดัน ทุกเสียงรอบตัวหายไปเหลือเพียงจังหวะหัวใจที่ดังเหมือนระฆังในอกริมฝีปากของหญิงสาวขยับช้าๆเสียงแผ่วเบาหลุดออกมา คำพูดนั้นแทงลึกเข้าสู่หัวใจของมหาเศรษฐีเหมือนคมมีด เขาเผลอถอยหลังหนึ่งก้าวร่างกายสั่นสะท้านไปทั้งตัว ดวงตาของเธอมีทั้งน้ำตาและความแข็งแกร่งผสมกัน เธอบอกเล่าด้วยเสียงสั่นเครือถึงคืนวันที่ต้องกัดฟันเลี้ยงลูกเพียงลำพัง ไม่มีบ้านไม่มีเงินทองมีเพียงความหวังว่าจะมีคนซื้อสลากเพื่อนำเงินไปซื้อข้าวให้ลูก มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนถูกบีบคอจนหายใจไม่ออก ความผิดที่ไม่เคยรับรู้ถาโถมกลับมาอย่างหนักหน่วง เขามองเด็กน้อยอีกครั้งดวงตาเล็กๆนั้นกลับสะท้อนภาพของเขาเอง ความจริงเริ่มชัดเจนขึ้นทีละน้อย ร่างกายของเขาแข็งค้างเหมือนถูกตรึงไว้ด้วยความลับอันน่าสะพรึงมหาเศรษฐีได้ยินเสียงหัวใจของตนเองดังสะท้อนอยู่ในกกหู ร่างกายเขาสั่นสะท้านจนแทบยืนไม่มั่นคง สายตาไม่อาจละไปจากเด็กน้อยในอ้อมแขนของเธอได้ เด็กคนนั้นมองเขากลับมาด้วยดวงตากลมใส แววตาคล้ายกับเงาสะท้อนในอดีตที่เขาเคยเห็นในกระจก หญิงสาวสูดหายใจยาวก่อนเอ่ยถ้อยคำที่กดทับมานาน เสียงของเธอสั่นไหวแต่ชัดเจนทุกถ้อยคำ ความจริงนั้นโถมเข้าใส่เขาราวกับสายฟ้าฟาดกลางใจ เขารู้สึกเหมือนร่างกายถูกแช่แข็งเลือดในกายหยุดไหลเวียน ทุกสิ่งรอบตัวเลือนหายไปเหลือเพียงความจริงอันโหดร้ายที่ยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาของมหาเศรษฐีพร่าเลือนน้ำตาไหลอาบแก้มโดยไม่อาจห้ามได้ ริมฝีปากสั่นไหวแต่ไม่อาจเปล่งเสียงตอบโต้ หญิงสาวกอดลูกแน่นขึ้นราวกับกำลังปกป้องจากสิ่งที่มองไม่เห็น แสงแดดแรงกล้าส่องกระทบจนเงาของทั้งสามทอดยาวบนพื้นถนน เงานั้นสั่นไหวตามแรงลมเหมือนกำลังสั่นสะท้อนหัวใจของเขา เขายกมือขึ้นพยายามเอื้อมถึงลูกน้อย แต่หญิงสาวขยับถอยหลังไปเพียงก้าวเดียว ระยะห่างเล็กน้อยนั้นกลับกลายเป็นกำแพงสูงตระหง่านที่กั้นกลาง มหาเศรษฐีหายใจติดขัดความเจ็บปวดรัดแน่นในอก ความจริงที่เธอเผยออกมาเริ่มทำให้เขาแทบไม่อาจยืนหยัดอยู่ต่อได้มหาเศรษฐีทรุดตัวลงคุกเข่ากับพื้นถนนโดยไม่สนใจสายตาของผู้คนรอบข้าง เสียงหัวใจเต้นแรงจนกลบเสียงของตลาดที่ยังคงดังอยู่ไม่ไกล ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสับสนปวดร้าวและความผิดที่ไม่อาจลบเลือน หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลเงียบขณะมองชายผู้เคยเป็นที่พึ่งของเธอ เด็กน้อยส่งเสียงอ้อแอพลางยกมือเล็กๆแตะใบหน้าของแม่ สัมผัสอ่อนโยนนั้นยิ่งตอกย้ำบาดแผลในใจมหาเศรษฐี เขาพยายามจะเอ่ยคำขอโทษแต่เสียงกลับแตกพร่าไม่เป็นถ้อยคำ อากาศรอบตัวหนักอึ้งเหมือนก้อนหินกดทับบนอก เงาของผู้คนเดินผ่านไปมาแต่ไม่มีใครสนใจเหตุการณ์ตรงหน้า มันคือช่วงเวลาที่ทุกอย่างหยุดนิ่งเหลือเพียงความจริงอันเจ็บปวดที่ถูกเปิดเผย มหาเศรษฐีคุกเข่าอยู่ตรงหน้าเธอร่างกายสั่นไหวเหมือนคนไร้เรี่ยวแรง ภาพหญิงสาวผู้เคยยิ้มสดใสในอดีตกลับยืนอยู่ตรงหน้าเขาในสภาพเหน็ดเหนื่อยและเจ็บปวดเกินบรรยาย กลิ่นเหงื่อผสมกลิ่นฝุ่นจากถนนทำให้ลมหายใจของเขาขมขื่นยิ่งกว่าเดิม เสียงหัวใจยังคงเต้นรัวในอกแต่ตอนนี้มันแปรเปลี่ยนเป็นแรงกดดันที่บีบรัดจิตใจจนแทบขาดอากาศ หญิงสาวยืนนิ่งแววตาที่ทอดมองลงมานั้นเต็มไปด้วยความผิดหวังและบาดแผลลึกที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน เธอสูดหายใจยาวก่อนเอ่ยเสียงสั่นว่าเธอต้องเดินผ่านคืนที่มืดมิดเพียงลำพัง เธอเล่าว่าต้องอุ้มท้องโดยไม่มีคนอยู่ข้างๆต้องตื่นขึ้นทุกเช้าเพื่อต่อสู้กับความหิวโหยและต้องแบกลูกน้อยออกมาขายลอตเตอรี่เพื่อแลกกับข้าวเพียงมือเดียวในวันนั้น มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังพังทลายตรงหน้า ความหรูหราที่เขาครอบครองความสำเร็จที่เคยภาคภูมิใจล้วนไม่เหลือความหมายเมื่อได้ฟังคำสารภาพจากภรรยาที่เคยสาบานว่าจะดูแลตลอดไป เสียงหัวเราะของผู้คนในตลาดเสียงเด็กวิ่งเล่นใกล้ๆแผงสลากกลับกลายเป็นเสียงบาดหูสำหรับเขา เขารู้สึกว่าตนเองเป็นเพียงเงามืดที่ไม่มีค่าในชีวิตของเธออีกต่อไป หญิงสาวน้ำตาคลอแต่ยังคงกอดลูกน้อยแนบอกไม่ปล่อย ดวงตาของเด็กน้อยหันมามองเขาแววตาใสซื่อไร้เดียงสานั้นเหมือนดึงเอาลมหายใจทั้งหมดออกจากร่างกายของเขา มหาเศรษฐีเอื้อมมือสั่นไหวออกไปหวังจะสัมผัสเด็กน้อยสักครั้ง แต่หญิงสาวถอยหลังเพียงก้าวแววตาแข็งกร้าวและเจ็บปวดผสมกัน เธอบอกเขาว่าแผลที่สร้างไว้ลึกเกินกว่าจะลบ เสียงคำพูดนั้นก้องสะท้อนในใจมหาเศรษฐีเหมือนระฆังที่ดังซ้ำๆ เขาน้ำตาไหลพรากก้มหน้าลงกับพื้นเหมือนคนหมดสิ้นเรี่ยวแรง แต่ในความมืดมิดที่โอบล้อมหัวใจเขารู้ว่าเธอยังไม่ได้บอกทุกสิ่ง ความจริงอีกชั้นหนึ่งกำลังถูกซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตาและมันอาจทำให้ชีวิตที่เหลือของเขาพลิกผันไปอย่างสิ้นเชิงมหาเศรษฐียังคงก้มหน้ากับพื้นถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่นทำให้ปลายจมูกเขาแสบแต่เขาไม่สนใจสิ่งใดนอกจากคำพูดของเธอที่ยังดังก้องอยู่ในใจ หญิงสาวยืนนิ่งมือที่กอดลูกน้อยแน่นจนข้อนิ้วซีดขาวแววตาเต็มไปด้วยความลังเลราวกับกำลังชั่งใจว่าควรพูดสิ่งที่เก็บงำไว้ออกมาหรือไม่ เสียงตลาดรอบข้างยังคงคึกคักมีเสียงแม่ค้าเรียกลูกค้าเสียงเหรียญกระทบกันเสียงเด็กวิ่งหัวเราะแต่สำหรับเขามันกลายเป็นเพียงเสียงไกลๆคล้ายฝันที่เลือนลาง หญิงสาวเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้าดวงตาแดงก่ำด้วยน้ำตาที่กลั้นไว้นานเกินไปเธอสูดลมหายใจลึกก่อนเอ่ยถ้อยคำที่ทำให้มหาเศรษฐีชะงักราวกับถูกสายฟ้าฟาดกลางอก เธอบอกว่าเด็กน้อยในอ้อมแขนไม่ใช่เพียงลูกที่เธอเลี้ยงมาเพียงลำพังแต่เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเอง มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นทันทีสายตาพร่ามัวจากน้ำตาเบิกกว้างราวกับไม่อยากเชื่อสิ่งที่ได้ยิน หัวใจของเขาเต้นแรงจนเจ็บแปลบทุกถ้อยคำของเธอเหมือนมีดกรีดลงบนบาดแผลเก่าให้ลึกขึ้น เขานึกย้อนถึงวันที่เธอหายไปอย่างไร้ร่องรอยเขาโทษโชคชะตาโทษเหตุการณ์แต่ไม่เคยคิดว่าแท้จริงแล้วเธอกำลังต่อสู้กับชีวิตในมุมที่เขามองไม่เห็น หญิงสาวเล่าต่อด้วยเสียงสั่นสะท้านว่าเธอพยายามตามหาเขาแต่ถูกปิดกั้นด้วยกำแพงของผู้คนรอบตัวเขาเธอไม่มีโอกาสแม้แต่จะบอกว่ากำลังตั้งครรภ์ เธอจึงต้องเผชิญกับความโดดเดี่ยวและความลำบากด้วยตัวเอง มหาเศรษฐีได้ยินแล้วร่างกายเย็นเฉียบเขารู้สึกเหมือนเลือดทุกหยดในกายแข็งตัวจนไม่อาจขยับ ภาพเด็กน้อยที่นั่งซุบอกแม่กลายเป็นภาพสะท้อนของความผิดมหันต์ที่เขาไม่เคยรับรู้ ดวงตาเล็กๆของเด็กคนนั้นช่างเหมือนเขาในวัยเยาว์จนไม่มีทางปฏิเสธได้ มหาเศรษฐีคุกเข่าเข้าใกล้เธออีกครั้งน้ำตาเอ่อล้นอย่างไม่อายผู้คนรอบข้าง เขาพยายามจะเอื้อมมือแต่ลูกแต่หญิงสาวยังไม่ยอมปล่อยให้ใกล้เกินไป แววตาของเธอบอกชัดว่าบาดแผลในใจยังสดใหม่เกินกว่าจะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามา มหาเศรษฐีเจ็บปวดจนแทบขาดใจแต่ก็รู้ว่าความจริงที่เธอเปิดเผยยังไม่ใช่ทั้งหมด เพราะหลังคำพูดของเธอยังมีบางสิ่งที่ถูกซ่อนเร้นไว้และสิ่งนั้นกำลังรอคอยจะเปลี่ยนชะตาของเขาให้มืดมนยิ่งกว่าเดิมมหาเศรษฐียังคงคุกเข่าอยู่ตรงนั้นร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกโซ่ตรวนมัดแน่นเขาอยากเอื้อมมือไปสัมผัสลูกแต่แววตาแข็งกร้าวของหญิงสาวคือกำแพงที่ขวางกั้นไว้เขารู้ดีว่าคำพูดหรือทรัพย์สินใดๆในโลกนี้ไม่อาจลบความเจ็บปวดที่เธอเผชิญมาได้หญิงสาวยืนนิ่งน้ำตาไหลเงียบขณะมองลงมาริมฝีปากสั่นไหวราวกับลังเลว่าจะเปิดเผยบางสิ่งต่อไปหรือเก็บมันไว้กับตัวเอง เธอกอดลูกแน่นขึ้นอีกครั้งเด็กน้อยหลับสนิทโดยไม่รู้เลยว่าโลกของผู้ใหญ่กำลังพังทลายลงตรงหน้ามหาเศรษฐีได้ยินเสียงหัวใจตัวเองดังโครมครามเหมือนระฆังเหล็กถูกตีซ้ำๆทุกวินาทีเต็มไปด้วยความอึดอัดเขาแทบจะตะโกนถามออกไปแต่ริมฝีปากกลับไร้เสียง หญิงสาวค่อยๆเอ่ยเธอบอกว่าความจริงทั้งหมดไม่ได้มีเพียงเรื่องที่เด็กคือสายเลือดของเขาแต่ยังมีเงื่อนไขอันโหดร้ายที่เธอจำเป็นต้องเผชิญเพื่อปกป้องชีวิตเล็กๆในอ้อมแขน เมื่อเขาหายตัวไปจากชีวิตเธอมีคนบางคนเข้ามาแทนที่ไม่ใช่ด้วยความรักแต่ด้วยอำนาจและการบีบบังคับเธอถูกกดขี่ถูกบังคับให้ก้มหัวเพื่อแลกกับอาหารเพียงไม่กี่คำและที่พักพิงชั่วคราวคำพูดเหล่านั้นแทงทะลุหัวใจมหาเศรษฐีจนเลือดในกายเย็นเฉียบเขารู้สึกเหมือนถูกตัดลมหายใจเสียงผู้คนรอบตัวเลือนหายเหลือเพียงความเงียบอันกดดันและคำสารภาพที่หนักหน่วง หญิงสาวเล่าต่อว่าเธอไม่เพียงต้องต่อสู้กับความอดอยากแต่ยังต้องหลบเลี่ยงสายตาของผู้คนที่ดูถูกเธอถูกตราหน้าว่าเป็นหญิงขายลอตเตอรี่ที่ไร้ค่าถูกหัวเราะเยาะถูกผลักไสแต่เธอเลือกจะอดทนเพราะมีเพียงลูกน้อยที่เป็นแรงยึดเหนี่ยว มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจมดิ่งลงสู่เหวลึกเขาพยายามจะก้าวเข้าไปใกล้แต่ทุกครั้งที่ขยับหญิงสาวกลับก้าวถอยหลังเพียงเล็กน้อยทว่าพอเพียงจะทำให้เขารู้ว่าเธอยังไม่ยอมให้อภัยเขาอ้าปากพยายามจะเอ่ยคำขอโทษทว่าคำพูดติดค้างอยู่ในลำคอเหมือนก้อนหินหนักไม่อาจกลั่นกรองออกมาได้เด็กน้อยพลิกตัวเล็กน้อยดวงตาที่เพิ่งลืมขึ้นสบเข้ากับสายตาของมหาเศรษฐีตรงๆวินาทีนั้นโลกทั้งใบหยุดหมุนความใสซื่อของเด็กทำให้เขาแทบล้มทั้งยืน หัวใจของมหาเศรษฐีแตกสลายยิ่งกว่าครั้งไหนๆเพราะในแววตาเล็กๆคู่นั้นเขามองเห็นทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตที่เขาไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้แต่หญิงสาวยังไม่หยุดพูดเธอสั่นสะท้านริมฝีปากสั่นไหวก่อนบอกว่าความจริงที่เลวร้ายที่สุดยังไม่ได้ถูกเปิดเผยและเมื่อเขาได้ยินมันอาจพรากทุกสิ่งในชีวิตเขาไปอย่างไม่มีวันหวนกลับมา มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเขารู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่หนักอึ้งรอบอกเหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกำลังบีบรัดหัวใจให้เล็กลงทุกทีหญิงสาวยังคงยืนนิ่งดวงตาของเธอพร่ามัวด้วยน้ำตาแต่แฝงไว้ด้วยแววเด็ดเดี่ยวที่ทำให้เขาใจสั่นยิ่งกว่าเดิม เธอค่อยๆเอ่ยเสียงเบาแต่ทุกคำชัดเจนราวกับคมมีดกรีดลงบนเนื้อหนังเธอบอกว่าคนที่บังคับให้เธออยู่รอดคนที่ทำให้เธอต้องยอมขายลอตเตอรี่ตามถนนในวันนี้ไม่ใช่คนแปลกหน้าแต่คือคนใกล้ชิดของเขาเอง มหาเศรษฐีตัวแข็งทื่อสายตาพร่ามัวด้วยความตกตะลึงเขาพยายามขยับริมฝีปากถามชื่อแต่เสียงกลับไม่ออกมาราวกับลิ้นถูกผูกด้วยโซ่หนัก หญิงสาวเล่าว่าชายผู้นั้นเป็นผู้ที่เขาไว้วางใจมากที่สุดคนที่เคยยืนเคียงข้างเขาในทุกการตัดสินใจคนที่เขามองว่าเป็นมือขวาและเป็นเสมือนเงาในชีวิตธุรกิจของเขาเอง เมื่อเขาหายตัวไปจากเธอชายผู้นั้นคือคนแรกที่เข้ามาเธอคิดว่าเขาจะช่วยเหลือแต่กลับกลายเป็นผู้ที่กดขี่และควบคุมชีวิตเธอในทุกย่างก้าวเขาไม่เพียงขโมยอิสระแต่ยังขโมยศักดิ์ศรีที่เธอเหลืออยู่จนหมดสิ้น มหาเศรษฐีเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางอกภาพความทรงจำของเขากับมือขวาผุดขึ้นทีละฉากเสียงหัวเราะการดื่มฉลองความไว้ใจที่เขามอบให้ล้วนกลายเป็นภาพลวงตาอันโหดร้ายเขากัดฟันแน่นจนเลือดซึมในปากความโกรธแผดเผาในอกแต่ก็ถูกความรู้สึกผิดกลบจนมิดเขาคือคนที่ปล่อยให้เธอต้องเผชิญชะตากรรมเพียงลำพังเขาคือคนที่ผลักเธอเข้าสู่อ้อมมือของคนทรยศ หญิงสาวก้มหน้าลงน้ำตาหยดลงบนแก้มของลูกน้อยที่ยังหลับตาพริมแสงแดดบ่ายส่องกระทบทำให้หยดน้ำตาแวววาวราวกับเพชรที่แตกสลาย มหาเศรษฐีสั่นสะท้านทั้งตัวเขาอยากลุกขึ้นตะโกนอยากวิ่งไปเผชิญหน้ากับชายทรยศผู้นั้นแต่ร่างกายกลับไร้เรี่ยวแรงดวงตาจับจ้องเพียงหญิงสาวลูกน้อยที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าความเจ็บปวดที่แท้จริงไม่ใช่การถูกหักหลังในธุรกิจไม่ใช่การสูญเสียเงินทองหรือเกียรติยศแต่คือการสูญเสียครอบครัวที่เขาไม่เคยปกป้อง หญิงสาวเงยหน้ามองเขาอีกครั้งเสียงเธอสั่นเครือแต่เด็ดเดี่ยวความจริงยังไม่จบเพียงเท่านี้ หัวใจของมหาเศรษฐีร่วงหล่นลงไปในความมืดเขารู้ว่าคำต่อไปของเธอจะทำให้ชีวิตที่เหลืออยู่ของเขาไม่มีวันกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปดวงตาของมหาเศรษฐีเบิกกว้างร่างกายแข็งค้างเหมือนรูปปั้นที่ไร้ลมหายใจเขารู้ว่าคำพูดต่อไปของหญิงสาวจะเป็นเหมือนกุญแจที่ไขไปสู่ความจริงอันโหดร้ายที่สุดแต่เขาก็ไม่อาจหนีไปไหนได้ร่างกายของเขาหนักอึ้งถูกตรึงไว้กับพื้นดินโดยความกลัวและความรู้สึกผิดที่กัดกินหัวใจ หญิงสาวกอดลูกแน่นดวงตาแดงก่ำน้ำตายังคงเอ่อแต่แฝงด้วยความแข็งแกร่งที่ไม่เคยมีในอดีตเธอสูดหายใจลึกและเสียงที่ออกมานั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดชายคนนั้นไม่เพียงกดขี่ฉันเขายังเป็นคนที่ตั้งใจทำลายคุณด้วย มหาเศรษฐีสถานไปทั้งร่างคำพูดนั้นเหมือนแรงกระแทกที่ดึงเขาลงเหวลึกทันทีเขามองเธอด้วยสายตาไม่เชื่อแต่แววตาของหญิงสาวไม่เคยโกหก เธอบอกว่าตลอดเวลาที่เขาสะสมความมั่งคั่งชายคนนั้นค่อยๆฉกฉวยผลประโยชน์ลอบทำลายชื่อเสียงและทำทุกวิถีทางเพื่อให้เขาสูญเสียอำนาจเขาคือเงาที่แสร้งซื่อสัตย์แต่แท้จริงแล้วเป็นผู้ผลักดันให้ครอบครัวแตกสลายเสียงหัวใจของมหาเศรษฐีดังรัวจนหูอื้อเขานึกถึงทุกเหตุการณ์ที่เคยสงสัยทุกครั้งที่ธุรกิจเกือบล้มทุกครั้งที่คนรอบกายหายไปอย่างกระทันหันตอนนั้นเขาไม่เคยคิดว่าจะมาจากคนใกล้ตัวเช่นนี้หญิงสาวพูดต่อน้ำเสียงแหลมคมและสั่นเครือเขาเป็นคนที่ทำให้เราพรากจากกันในวันนั้นเขาเป็นคนจัดการทุกอย่างเพื่อให้ฉันหายไปจากชีวิตคุณ มหาเศรษฐีแทบหายใจไม่ออกภาพวันเก่าหวนกลับมาวันที่เขาตื่นขึ้นและพบว่าเธอหายไปเขาคิดว่าเธอหนีเขาโกรธเขาเสียใจและตัดใจจากเธอแต่บัดนี้ความจริงปรากฏแล้วทุกสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดคือภาพลวงตาที่คนทรยศสร้างขึ้น หญิงสาวสั่นไหวทั้งร่างขณะที่เด็กน้อยเริ่มกระดิกตัวในอ้อมแขนเสียงอ้อแอเบาๆของลูกทำให้เธอสะอื้นหนักขึ้นน้ำตาไหลหยดลงบนแก้มเด็กน้อยที่ไม่รู้เรื่องราวใดๆมหาเศรษฐีคุกเข่าลงอีกครั้งร่างกายสั่นเทามือสองข้างยกขึ้นกุมหน้าเขาอยากตะโกนออกมาอยากขอให้ทุกสิ่งเป็นเพียงฝันร้ายแต่ความจริงแข็งกร้าวเกินกว่าจะลบเลือนได้หญิงสาวมองเขานิ่งก่อนเอ่ยเสียงเบาแต่หนักแน่นสิ่งที่คุณต้องรู้ยังไม่จบ เพราะลูกน้อยในอ้อมแขนนี้ไม่ได้เป็นเพียงสายเลือดของคุณแต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าเขาคือคนที่ทำลายทุกอย่างในชีวิตเราอย่างเลือดเย็น มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาพร่ามัวด้วยน้ำตาและความโกรธเส้นเลือดบนขมับเต้นแรงเขารู้แล้วว่าเส้นทางข้างหน้าจะนำไปสู่ความจริงที่น่าหวาดกลัวยิ่งกว่าและมันอาจเปลี่ยนชะตาของทุกคนไปตลอดกาล มหาเศรษฐีนั่งนิ่งราวกับร่างไร้ชีวิตคำพูดของหญิงสาวดังก้องอยู่ในหัวเหมือนเสียงระฆังที่ตีซ้ำไม่หยุดเขาไม่รู้ว่าควรเชื่อหรือควรปฏิเสธแต่หัวใจของเขากำลังแตกสลายลงทีละเสี้ยว หญิงสาวยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาอย่างรวดเร็วราวกับต้องการปิดบังความอ่อนแอที่ไหลทะลักออกมาแววตาของเธอแข็งกร้าวขึ้นก่อนจะเล่าความจริงที่ซ่อนเร้นมาเนิ่นนาน เธอบอกว่ามือขวาที่เขาไว้ใจไม่เพียงทำให้เธอหายไปจากชีวิตเขาแต่ยังวางแผนซ่อนความลับเรื่องลูกไว้เพื่อใช้เป็นเครื่องต่อรองและทำลายเขาในวันที่ถึงเวลาเธอถูกบังคับให้เงียบถูกข่มขู่ให้ไม่เอ่ยชื่อเขาในที่ใดไม่อย่างนั้นชีวิตของลูกน้อยจะไม่มีทางปลอดภัย คำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีเหมือนถูกบีบคอจนหายใจไม่ออกดวงตาเบิกกว้างน้ำตาเอ่อจนพร่าเลือนเขาไม่เคยคิดมาก่อนว่าคนที่เขาเรียกว่าสหายและผู้ภักดีจะกลับกลายเป็นงูพิษที่เลื้อยซ่อนอยู่ข้างกายมาตลอดหลายสิบปี ภาพเหตุการณ์เก่าๆผุดขึ้นทีละฉากความผิดพลาดทางธุรกิจที่ไม่เคยหาสาเหตุได้การทรยศจากพนักงานคนสนิทการสูญเสียคนในครอบครัวทีละคนทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างน่าขนลุกและทั้งหมดพุ่งกลับไปหาชายเพียงคนเดียวที่เขาไว้ใจที่สุด มหาเศรษฐีกัดฟันแน่นจนเลือดซึมในปากมือกำแน่นสั่นสะท้านเขาอยากวิ่งไปเผชิญหน้ากับชายคนนั้นทันทีแต่เมื่อมองกลับมายังหญิงสาวและลูกน้อยความโกรธพลันแปรเปลี่ยนเป็นความเจ็บปวด หญิงสาวพูดด้วยเสียงแผ่วแต่ดังก้องในอกคุณรู้หรือไม่ในวันที่คุณนั่งกินอาหารบนโต๊ะหรูเขากำลังบังคับให้ฉันและลูกออกมายืนขายลอตเตอรี่กลางแดดเพื่อพิสูจน์ว่าเราต่ำต้อยเกินกว่าจะกลับเข้าไปอยู่ในโลกของคุณอีก มหาเศรษฐีตัวสั่นเหมือนถูกฟาดด้วยโซ่เหล็กกลางอกความรู้สึกผิดไหลทะลักจนแทบขาดใจเขานึกถึงบ้านหรูที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความอบอุ่นแต่ตอนนี้กลับมีเพียงความว่างเปล่าและภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นด้วยการหักหลัง เขามองลูกน้อยอีกครั้งดวงตาเล็กๆที่ใสซื่อไร้เดียงสากำลังมองเขาโดยไม่รู้เลยว่าชีวิตของตนเองเป็นผลลัพธ์จากแผนการอันโหดเหี้ยม มหาเศรษฐีเอื้อมมือออกไปอย่างสั่นเทาร้องขอด้วยเสียงแตกพร่าให้หญิงสาวเชื่อใจและให้โอกาสเขาได้แก้ไขแต่หญิงสาวยังไม่ขยับเข้าใกล้เธอเพียงสบตาเขาน้ำตาคลอพร้อมกับคำพูดที่เย็นเยียบ ความจริงที่แท้จริงยังไม่ได้เริ่มต้นเลยด้วยซ้ำคำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐีแทบหยุดหายใจเพราะเขารู้ว่าความลับที่กำลังจะถูกเปิดเผยต่อไปอาจทำลายทุกสิ่งที่ยังเหลืออยู่ในชีวิตของเขาให้หายไปตลอดกาลมหาเศรษฐีนั่งนิ่งหัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะทะลุออกมาจากอกคำพูดสุดท้ายของหญิงสาวทำให้ร่างกายเขาชาเย็นเหมือนถูกจุ่มลงในน้ำแข็งความเงียบที่ปกคลุมระหว่างทั้งสองยิ่งทำให้บรรยากาศกดดันจนแทบหายใจไม่ออก หญิงสาวค่อยๆก้มหน้ามองลูกน้อยในอ้อมแขนนิ้วเล็กๆของเด็กกำเสื้อเธอแน่นราวกับกลัวว่าจะถูกพรากไปเธอสูดลมหายใจยาวดวงตาสั่นไหวแต่ในที่สุดก็เงยหน้ามาสบตาเขาอีกครั้งเสียงของเธอสั่นเครือแต่แฝงไว้ด้วยความชัดเจนคุณรู้หรือไม่ลูกน้อยคนนี้เกือบจะไม่ได้ลืมตาดูโลก มหาเศรษฐีตัวสั่นสะท้านทันทีความหนาวเหน็บวิ่งขึ้นสันหลังจนขนลุกซู่เขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับปากถามแต่หญิงสาวยังคงเล่าต่อด้วยน้ำเสียงสั่นไหว เธอเล่าว่าในวันที่ใกล้คลอดมือขวาผู้ทรยศพยายามจะทำลายทุกสิ่งแม้กระทั่งชีวิตของเด็กที่ยังไม่เกิดเขามองว่าเด็กคนนี้เป็นภัยเป็นเงื่อนไขที่จะดึงมหาเศรษฐีกลับมาและเขาไม่ต้องการให้ความจริงนี้ปรากฏต่อสายตาโลก หญิงสาวถูกกดดันถูกบังคับถูกทิ้งให้นอนอยู่ในห้องเก่าที่เต็มไปด้วยกลิ่นอับเธอต้องต่อสู้กับความเจ็บปวดของการให้กำเนิดเพียงลำพังไม่มีหมอไม่มีพยาบาลมีเพียงความมืดและเสียงฝนที่สาดลงมาอย่างบ้าคลั่งในคืนนั้น มหาเศรษฐีหลับตาแน่นภาพที่เธอเล่าชัดเจนในหัวของเขาราวกับภาพฝันร้ายที่มีชีวิตจริงเขาแทบไม่เชื่อว่าตลอดเวลาที่เขานั่งในคฤหาสน์หรูหญิงที่เขารักที่สุดกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องเลือดเนื้อเชื้อไขของเขา หญิงสาวเล่าต่อด้วยน้ำตานองหน้าถ้าไม่ใช่เพราะหญิงชราข้างบ้านที่ได้ยินเสียงร้องและเข้ามาช่วยในวินาทีสุดท้ายลูกคงไม่ได้อยู่ตรงนี้ในอ้อมแขนของฉันแล้ว มหาเศรษฐีชะงักเหมือนถูกแทงกลางอกหายใจติดขัดร่างกายทรุดลงแทบแนบกับพื้นน้ำตาไหลพรากอย่างไม่อายสายตาของใครเขารู้สึกว่าตัวเองไม่คู่ควรจะเรียกคำว่าพ่อด้วยซ้ำแต่หญิงสาวยังไม่หยุดเธอพูดต่อด้วยเสียงที่เย็นชาและหนักแน่นและคุณรู้หรือไม่ชายที่คุณไว้ใจที่สุดยังอยู่ข้างกายคุณทุกวันนี้เขายังยืนอยู่ข้างๆคุณในห้องประชุมเขายังยกแก้วฉลองกับคุณเขายังยิ้มใส่คุณเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น มหาเศรษฐีเบิกตากว้างร่างกายสั่นไหวอย่างรุนแรงภาพใบหน้าของชายที่เขาเคยเรียกว่ามิตรแท้ลอยขึ้นมาในหัวเขานึกถึงรอยยิ้มเจือเล่รอยจับมือแน่นๆที่เต็มไปด้วยความลวงและเสียงคำพูดที่เคยสาบานว่าจะภักดี หญิงสาวจ้องเขาด้วยสายตาแน่วแน่น้ำเสียงสะท้อนก้องในใจเขาทุกสิ่งที่คุณเผชิญมาความล้มเหลวความสูญเสียการพรากจาก ล้วนเกิดขึ้นเพราะเขาวางแผนเอาไว้ทั้งหมด มหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังถล่มลงตรงหน้าเขาไม่เพียงแค่เสียครอบครัวแต่เขากำลังถูกกัดกินจากคนที่เขาเปิดใจไว้ใจที่สุดความโกรธความเสียใจและความรู้สึกผิดปะทุขึ้นในหัวใจอย่างบ้าคลั่ง เขามองหญิงสาวกับลูกน้อยอีกครั้งดวงตาพร่าเลือนด้วยน้ำตาแต่แฝงด้วยไฟแห่งความตัดสินใจที่กำลังลุกโชนขึ้นในส่วนลึกของจิตใจเขารู้แล้วว่าความจริงนี้ไม่ได้เพียงต้องการน้ำตาหากต้องการเลือดและการแก้แค้นเพื่อทวงคืนทุกสิ่งที่ถูกพรากไปและนี่คือจุดเริ่มต้นของสงครามที่เขาไม่อาจถอยหลังได้อีกต่อไป มหาเศรษฐีนั่งนิ่งร่างกายสั่นสะท้านเหมือนถูกมัดด้วยโซ่หนักความจริงที่เพิ่งได้ยินทำให้ทุกเส้นเลือดในกายพลุ่งพล่านด้วยความโกรธเกรี้ยวแต่ขณะเดียวกันหัวใจก็เต็มไปด้วยบาดแผลที่ยังสดใหม่เขาไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไปว่าคนที่เขาไว้วางใจที่สุดกลับเป็นคนที่หักหลังเขาลึกที่สุด เขากัดฟันแน่นจนเลือดซึมจากริมฝีปากเสียงหายใจที่กระชั้นดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยไฟโทสะภาพในอดีตผุดขึ้นมาทีละฉากความทรงจำที่เคยสว่างไสวกลับกลายเป็นความมืดมิดชายผู้ทรยศเคยยืนเคียงข้างเขาในทุกการประชุมใหญ่เคยยกแก้วฉลองชัยชนะในค่ำคืนอันหรูหราเคยโอบไหล่เขาด้วยความอบอุ่นปลอมๆที่ตอนนี้กลับดูน่าขยะแขยงยิ่งกว่าเศษขยะหญิงสาวยืนนิ่งมองเห็นเปลวไฟในดวงตาของมหาเศรษฐีเธอรู้ว่าเขากำลังต่อสู้กับตนเองเธอรู้ว่าอีกไม่กี่อึดใจเขาจะไม่ใช่ชายคนเดิมที่เธอเคยรู้จักอีกต่อไปแต่เธอเลือกที่จะไม่พูดอะไรปล่อยให้ความเงียบกลายเป็นกระจกสะท้อนความจริงที่โหดร้ายเสียงร้องของเด็กน้อยดึงเขากลับมาสู่ปัจจุบันมหาเศรษฐีค่อยๆเอื้อมมือไปแตะแก้มลูกร่างเล็กๆที่บริสุทธิ์ไม่รู้เรื่องราวใดๆทำให้หัวใจเขาเจ็บยิ่งกว่าเดิมเขารู้แล้วว่าต้องทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนั่นคือการปกป้องลูกและหญิงที่เขารักแม้ว่าจะต้องแลกด้วยทุกสิ่งก็ตามเขาหันไปสบตาภรรยาน้ำเสียงต่ำแต่หนักแน่นฉันสาบานฉันจะไม่ยอมให้เขาลอยนวลไปได้ หญิงสาวนิ่งงันไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธเพียงแค่กอดลูกแน่นกว่าเดิมแววตาของเธอบอกทั้งความหวังและความหวาดกลัวเธอรู้ดีว่าเส้นทางที่มหาเศรษฐีกำลังจะก้าวไปนั้นเต็มไปด้วยเลือดความมืดและความไม่อาจหวนกลับคืนนั้นมหาเศรษฐีไม่กลับคฤหาสน์เขาเลือกเดินลึกเข้าไปในตรอกแคบของเมืองเก่าที่ซึ่งแสงไฟสลัวกระทบกำแพงพังๆกลิ่นควันบุหรี่และเหล้าถูกพัดมากับลมเสียงหัวเราะหยาบคายดังลอดออกมาจากร้านเหล้าสกปรกเขาก้าวเข้าไปโดยไม่ลังเลทุกสายตาหันมามองชายสูงวัยที่แต่งตัวหรูหราแต่เต็มไปด้วยร่องรอยความเหน็ดเหนื่อยบางคนหัวเราะเยาะบางคนส่ายหัวไม่ใส่ใจแต่มหาเศรษฐีไม่สนใจเขามุ่งตรงไปยังโต๊ะมุมหนึ่งซึ่งมีชายร่างใหญ่ในตาดุดันนั่งสูบบุหรี่เงียบๆชายคนนั้นคือขุนโจรผู้เป็นตำนานมืดในโลกใต้ดินชื่อของเขาถูกกล่าวถึงด้วยความหวาดกลัวทั้งในเมืองและชนบทเขาคือผู้ที่สามารถล้มตระกูลใหญ่ได้เพียงข้ามคืนมหาเศรษฐีวางถุงเงินหนักๆลงตรงหน้าเสียงเหรียญกระทบโต๊ะดังสะท้อนก้องในความเงียบ ฉันต้องการคนเพื่อจัดการกับศัตรูของฉันมหาเศรษฐีพูดด้วยเสียงต่ำแต่เด็ดขาดขุนโจรมองเขาด้วยสายตาแคลงใจก่อนจะหัวเราะเบาๆคนอย่างคุณทำไมถึงมานั่งขอความช่วยเหลือจากคนสกปรกอย่างฉัน มหาเศรษฐีสบตาไม่หลบเพราะฉันไม่มีอะไรจะเสียอีกแล้ว ความเงียบปกคลุมทั้งร้านหยุดเคลื่อนไหวราวกับเวลาหยุดลงในวินาทีนั้นรอยยิ้มเย็นเยือกปรากฏบนใบหน้าของขุนโจรเขาลุกขึ้นช้าๆวางมือหนาหนักลงบนไหล่ของมหาเศรษฐี ถ้าคุณพร้อมจะแลกทุกสิ่งจริงๆจากนี้ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีก มหาเศรษฐีไม่ตอบเพียงแค่พยักหน้าแน่วแน่และนี่คือก้าวแรกสู่เส้นทางแห่งการล้างแค้นที่มืดมิดไม่มีวันย้อนกลับ แสงอรุณแรกของเช้าวันใหม่สาดลอดหน้าต่างห้องเล็กที่ซ่อนอยู่ในชุมชนเก่า มหาเศรษฐีนั่งเงียบอยู่ข้างเตียงภรรยาและลูกยังหลับสนิทเสียงลมหายใจอุ่นๆของเด็กน้อยทำให้หัวใจของเขาอ่อนลงชั่วขณะหลายเดือนผ่านไปตั้งแต่วันที่เขาตัดสินใจเดินเข้าสู่เส้นทางมืดทุกอย่างที่เขาทำเต็มไปด้วยความเสี่ยงเลือดน้ำตาและความทรมานแต่สิ่งเดียวที่ทำให้เขายังยืนหยัดได้คือภาพครอบครัวตรงหน้าศัตรูที่เคยเหยียบย่ำเขาถูกโค่นล้มลงทีละคนจนกระทั่งถึงวันที่ความจริงทั้งหมดถูกเปิดโปงต่อสาธารณคนทรยศถูกจับกุมเครือข่ายอันสกปรกพังทลายเหมือนกำแพงที่ปลวกกัดกินมานานแต่ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้มาพร้อมความสุข มหาเศรษฐีสูญเสียทุกอย่างทั้งคฤหาสน์ความมั่งคั่งชื่อเสียงและชีวิตที่เคยหรูหราสิ่งที่เหลืออยู่เพียงครอบครัวเล็กๆที่ยังอยู่เคียงข้างเขา เขามองมือภรรยาที่กุมมือเขาไว้แน่นดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าแต่ยังมีแววศรัทธามหาเศรษฐีสูดลมหายใจลึกน้ำตาที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความอ่อนแอตอนนี้กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการไถ่บาปเขาก้มลงจูบหน้าผากลูกเบาๆและเอ่ยเสียงแผ่วพ่อสัญญาจากนี้จะไม่ร้องไห้เพราะความผิดพลาดอีกแต่จะร้องเพราะความสุขของลูกเท่านั้น แสงแดดส่องกระทบใบหน้าเขาหลับตาลงราวกับปลดปล่อยพันธนาการทั้งหมด และเรื่องราวของมหาเศรษฐีผู้เคยร้องไห้จบลงด้วยความจริงอันเรียบง่ายความร่ำรวยไม่ใช่คำตอบสุดท้ายแต่คือการได้กอดคนที่รักไว้แน่นโดยไม่ต้องกลัวว่าจะสูญเสียอีกต่อไปเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่